มาทานกล้วยทอดด้วยกันเด้อค่ะ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน ชิ้นใหญ่มาก กล้วยทอดทำเอง ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำกล้วยทอดนะคะ แม่แก้วไม่มีสูตรนะ แต่แม่แก้วทดลองทำดูนะคะ แม่แก้วใช้มะพร้าวขูด1ลูกเนาะ ได้คั้นเอาหัวกะทิมานะคะ คั้นหัวกะทิออกเนาะ แล้วแม่แก้วก็มาผสม มีแป้ง มีผงฟูนะ แม่แก้วใส่1ช้อน แป้งอันนี้มันเหลือเนาะ แป้งสาลีนี่2ช้อน แป้งข้าวเจ้า 2ช้อน แล้วก็แป้งตาเหรียญทอง แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบประมาณ50กรัม ครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้ถุงละ1โลเนาะ แล้วก็จะมีงาคั่วนะคะ น้ำตาลไปครึ่งโล งาคั่วนะคะ งาคั่ว คั่วสุกแล้วเอาใส่ แม่แก้วได้ใช้ซื้อมา1ถุงนะคะ เหลือเราก็ไว้ทำอาหารอย่างอื่นเนาะ ทดลองทำนะคะ ใส่น้ำตาลครึ่งโลเนาะ แป้งก็ประมาณครึ่งโลนะคะ 50กรัม มะพร้าว1ลูกนะคะ ใส่กากมะพร้าวลงไปด้วย เดี๋ยวเรามาทดลองทอดกันเลยค่ะ มาหั่นกล้วยใส่เลยนะคะ กล้วยผ่าซีกเลยนะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง <laughs> ทดลองทำครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ กล้วยลูกใหญ่มาก
อยู่ ลุงยาวไอ้กล้องดำอยู่ก็จักมันก็ได้
เดี๋ยวมาตั้งกระทะก่อนนะคะ
ดำดำไอ้กล้องดำดำอยู่ก็จักเลย
เดี๋ยวมาหั่นกล้วยใส่ต่อนะคะ
อยู่ก็ขาจัก
ตอนนี้แม่แก้วก็เตรียมกล้วย เสร็จแล้วนะคะ เยอะมากเลยหนึ่งหวี เตรียมกล้วย อย่าลืมใส่เกลือนะแม่แก้วลืมบอกว่าใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะเนาะ ทอดใบเตยให้ น้ำมันหอมก่อนนะคะ ชิ้นใหญ่มาก มาดู <laughs> ชิ้นยังใหญ่ <laughs> แต่ว่ามันกรอบดีด้วยเนี่ยอันสุกแล้วนะยังกรอบเลยนะโอ้เหลือง ทำขายนี่โอ้ ไม่ได้กำไรเลยเลยเนาะ <laughs> ทดลองค่ะนะคะ <laughs> ชิ้นใหญ่มาก ต้องใช้มือชุบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันที่ทอดสุกแล้วนะคะ แป้งกรอบไหม มือยิบเลยก็ได้ ลองชิมก่อน
มันร้อนนะ
ร้อนเอามือเลย กรอบไหม กรอบไหมแม่หยิบเมื่อกี้มันร้อนไงกรอบไหม แม่ชิมก็กรอบดีนะ
หาพ่อ
มันหนาเกินไปทดลองทำนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวแม่แก้วจะชิมให้ดูใหม่นะ กรอบค่ะกรอบอยู่ค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะชิ้นหนึ่งนี่อิ่มกินไม่หมดเลยค่ะเนี่ย <laughs> ชิ้นใหญ่มากนะคะแต่กรอบอยู่ค่ะ เนาะเดี๋ยวทดลองทำไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
เห็นไหม
เอาเลื่อนมาอีกหน่อย
ตอนขีบใส่มันไม่เห็นนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่แก้วด้วยนะคะ มาทานกันเลยค่ะ มาทานกล้วยทอดด้วยกันเด้อค่ะ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน ชิ้นใหญ่มาก